สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เอาประเด็นเกี่ยวกับ Career Path มาคุยกันอีกสักหน่อยนะฮะ เรื่องราวเกี่ยวกับ Career Path เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ปัจจุบันเนี่ยหลายองค์กรพยายามที่จะผลักดันให้มันเกิดขึ้นจริงๆในบริษัท ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นทางภาคเอกชนนะครับ ที่มักจะใช้เครื่องมือเหล่านี้ในการที่จะเก็บรักษาพนักงานมือดีที่ทำงานกันเรียกว่าผลงานสุดยอดนะครับ เป็น talent ของบริษัท เราก็มักจะสร้างเส้นทางในความก้าวหน้าในสายอาชีพของเขาขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งตัวระบบมันเองเนี่ยถ้าเรามองภาพในมุมของ Career Path เนี่ยผมว่ามันเป็นระบบที่ดีนะครับ ที่หลายองค์กรไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่เนี่ยเราสามารถที่จะออกแบบเส้นทางสายอาชีพได้อยู่แล้ว องค์กรขนาดเล็กมีพนักงานไม่กี่คนนะครับ อย่างเช่นร้านอาหารร้านกาแฟ เราก็ยังสามารถที่จะดีไซน์เส้นทางตรงนี้ได้อยู่เหมือนกัน เพียงแต่มันอาจจะมีระยะก้าวไปข้างหน้าที่สั้นกว่าองค์กรที่มีขนาดใหญ่ อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราคงจะไปเลี่ยงหรือจะไปทำให้มันมีความยาวหรือความก้าวหน้าที่มันเท่ากันคงจะยาก เพราะว่าขนาดขององค์กรมันมีความต่าง แต่อย่างไรก็ดีตัว Career Path มันเกิดได้นะครับ บางองค์กรเนี่ยดีไซน์ Career Path ตามตัวงานเลยนะครับ คือเรียกว่าล็อกตัวชื่อตำแหน่งเลย ไม่ใช่ตัวงาน แค่ตัวงานมันเนี่ยโอเค แต่ว่าบางองค์กรนี่ล็อกตามตำแหน่งเลยว่าเลเวลนี้นะ ถ้าเข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่ก็ต้องเป็นเจ้าหน้าที่อาวุโส เจ้าหน้าที่เชี่ยวชาญชำนาญการ ซึ่งก็ล้อตัวชื่อตำแหน่งมาจากองค์กรในภาครัฐหลายๆแห่งเนี่ยนะฮะ คือถามว่ามันผิดไหม มันก็ไม่ได้ผิดหรอก แต่ว่ามันถูกไหม มันก็ไม่ได้ถูก 100% เพราะว่าบางตำแหน่งมันอาจจะไม่สามารถดีไซน์การโตได้ถึง 4-5 ระดับถูกไหมฮะ เราคงต้องมาพิจารณาจริงๆว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันมีเส้นทางสั้นยาวต่างกันแค่ไหน Job Family นี้มันเป็น Family หลักของบริษัท ดังนั้นเส้นทางมันน่าจะก้าวหน้ามากกว่าเส้นทางในเชิงของสายงานสนับสนุนหรือตำแหน่งงานที่ไม่สามารถจะดีไซน์ได้อย่างตอนพอดแคสต์เก่าๆที่เคยคุยกันไปนะครับ อย่างไรก็ดีเวลาเราดีไซน์เรื่องของ Career Path เสร็จเนี่ยสิ่งที่องค์กรหรือแม้กระทั่ง HR จะต้องสนับสนุนให้ Line Manager ดำเนินการตามเรื่องนี้ เราก็ต้องมีการอบรม มีการให้ความรู้กับ Line Manager ในเรื่องของ Career Path ด้วยเช่นกัน เพราะว่ามิฉะนั้นแล้วไอ้ตัวระบบ Career Path ที่เราทำเสร็จนะครับ มันจะไม่มีใครเอาไปใช้เลยนะหลายองค์กรที่เคยเข้าไปช่วยแล้วก็ดูเรื่องของระบบ HR เนี่ยพบค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ที่มีระบบ Career Path วางไว้อย่างชัดเจน มีสเต็ปมีการแบ่ง Job Family มีการเติบโต มีเกณฑ์นะไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์ทางด้านผลงานนะฮะถ้าได้ผลงานแบบ A ติดกันก็อาจจะมีโอกาสในการขยับขึ้นในสายอาชีพที่เร็วกว่าผลงานที่ B C ก็ว่ากันไป นอกจากตัวผลงานแล้วก็ยังมีเกณฑ์ในเรื่องของตัว คุณสมบัติก่อนที่จะเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปว่าตำแหน่งเนี้ยหรือคนคนนี้จะต้อง ไปมีตเรื่องของคุณสมบัติยังไงบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง competency เรื่องของประสบการณ์ที่จะต้องเคยผ่านมาก่อนแม้กระทั่งการฝึกอบรมที่ต้องผ่านมาก่อนที่จะได้รับโอกาสในการเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปถามว่าเกณฑ์พวกนี้มีไว้หยุดหรือมีไว้ทำให้เป็นอุปสรรคกับพนักงานในการโตไหมจริงๆคือไม่ใช่นะครับ คือพนักงานบางคนมองว่าโอ้โหพี่ทำไมเกณฑ์มันเยอะอย่างเงี้ยนี่ไม่อยากให้พวกผมโตใช่ไหมความจริงต้องคุยกับพนักงานให้ชัดนะครับว่า Career Path เนี่ยเราไม่อยากให้คุณโตขึ้นไปโดยที่ไม่พร้อมเพราะว่าการขยับตัวโตขึ้นในตำแหน่งที่สูงขึ้นมันมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่มันสูงขึ้นด้วยเช่นกันหลายองค์กรเนี่ยเลื่อนตำแหน่งพนักงานเสร็จแล้วพนักงานกลับทำงานที่มันยากขึ้นไม่ได้รับผิดชอบงานที่เยอะขึ้นไม่ได้เช่นกัน เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมความพร้อมเราไม่มีการทำให้เขาคุ้นเคยกับงานใหม่ก่อนมันเลยทำให้เราต้องเสียพนักงานมือดีที่เป็นคนเก่าไปนะฮะพอเราเลื่อนตำแหน่งไปปั๊บเราได้พนักงานคนหนึ่งที่ทำงานที่มันสูงขึ้นไม่ได้เลย เคสนี้มันคือ lose ทั้งคู่นะฮะพนักงานเองก็จะรู้สึกไม่ดีองค์กรเองก็ไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรใดๆจากการเลื่อนตำแหน่งครั้งนี้ดังนั้นไอ้เกณฑ์ต่างๆที่เราดีไซน์ไว้สำหรับก่อนเลื่อนตำแหน่งเนี่ยมันเป็นเกณฑ์ที่เราจะพยายามอบรมพยายามที่จะสร้างประสบการณ์ในการทำงานก่อนแล้วเราก็ดูความพร้อมของพนักงานคนนั้นว่าพร้อมไหมก่อนที่จะขยับขึ้นไปนะครับเกณฑ์พวกนี้ ในทางปฏิบัติเนี่ยหลายองค์กรทำไว้ดีมากนะครับ มีเกณฑ์ชัดเจนรู้เส้นทางชัดเจนแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ Career Path มันไม่สามารถเอาไปใช้ได้ผลทั้งๆที่ระบบมีอย่างชัดเจนอยู่แล้วก็คือเราไม่มีการสนับสนุนให้พนักงานหรือผู้จัดการที่เป็นหัวหน้าของพนักงานกลุ่มนี้เอาสิ่งเหล่านี้ไปวางแผนเส้นทางการเติบโตคือเรามองอะไรทุกอย่างแยกกันไปหมดเลย Career Path ก็แยกเป็น Career Path จะต้องเอามาใช้ตอนที่พนักงานจะลาออกพนักงานบ่นว่าไม่โตก็หยิบมาใช้ไม่ใช่นะฮะ Career Path หยิบมาใช้ได้เลยตั้งแต่วันแรกที่พนักงานเข้าทำงานกับเราด้วยซ้ำไป ถ้าเรามีระบบชัดเจนเนี่ย Manager จะต้องวางแผนร่วมกับพนักงานหรือไม่ก็พนักงานนี่แหละจะต้องเป็นคนที่เดินเข้าไปแล้วก็ไปถามนายตัวเองว่าอีก3ปีผมจะโตไปไหนครับอีก5ปีหนูจะโตไปไหนคะ สิ่งเหล่านี้พนักงานเองก็สามารถที่จะวางแผนชีวิตตัวเองได้ ทำยังไงให้พนักงานหรือหัวหน้างานหรือ Manager มีมุมมองแบบนี้ คือเข้าไปปุ๊บ HR เองอะครับจะต้องเนื่องจาก HR เป็นผู้ดูแล Career Path ในตัวเชิงระบบมันเองดังนั้น HR ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้ความรู้กับพนักงานกับ Manager ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่อยู่ใน ระบบระเบียบชีวิตประจำวันของคุณเลยนะทำงานครบปีเอาง่ายๆ เราไปผูกเข้ากับตัวทำ performance review ปลายปีก็ได้ ผลงานเดินมาแบบนี้ทั้งปีนะฮะประเมินผลเสร็จหัวหน้ากับลูกน้อง จะต้องมีการทำ performance review ระหว่างกันเนี่ยเราก็เอาช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยบอกเขาเลยว่าคุณต้องวางแผนอนาคตในเชิงของ career development plan ระหว่างคุณกับลูกน้องคุณด้วยนะ ว่าแต่ละคนเนี่ยมี plan ยังไงจุดแข็งจุดอ่อนเป็นยังไง ผมว่าเนี่ยคือบทบาทสำคัญในการบริหารคนของตัว Manager เอง ที่จะทำให้ลูกน้องตัวเองรู้เส้นทางในการเติบโตรู้ว่าถ้าทำงานแบบนี้ด้วยผลงานแบบนี้ด้วยความเร็วแบบนี้ เขาจะโตไปได้ถึงตรงไหนนะครับ อันนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้ Career Path ที่เราวางไว้อะมันเกิดขึ้นจริงได้ในทางปฏิบัติ ไม่งั้นแล้วมันจะเป็นระบบที่อยู่บนหิ้งนะฮะ แล้ว Manager เองก็จะใช้ความรู้สึกของตัวเองอยู่ดีอะ HR บอกเรามีระบบนะ เรามีระบบนะ แต่ Manager ไม่ใช้ลูกน้องไม่ใช้เพราะไม่รู้ แล้วก็ที่สำคัญผู้บริหารระดับสูง กลับไม่ใช้เข้าไปอีก อาศัยความรู้สึกส่วนตัว อาศัยการเมืองในองค์กรที่จะดันคนที่อยู่ข้างๆตัวเอง ดันคนที่ตัวเองรักตัวเองชอบขึ้นไปในตำแหน่งที่สูงขึ้น ทั้งๆที่เขาอาจจะไม่ได้พร้อม หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้รับการเตรียมความพร้อมอะไรก่อนเลย สิ่งเหล่านี้ถ้ามันยังเกิดในองค์กรเรานะครับ มี Career Path ให้ตาย มันก็ไม่สำเร็จ ดังนั้นถ้า HR ทำเสร็จแล้วอะเราควรจะต้องให้ความรู้แล้วก็ให้ผู้บริหารระดับสูง รับทราบนะฮะว่าเรามีระบบพวกนี้แล้วนะ ท่านท่านทั้งหลายนี่แหละเป็นคนอนุมัติ ดังนั้นท่านก็ต้อง follow ตามระบบของเราด้วยนะ ใครมาขอเป็นกรณีพิเศษนี่ท่านต้องโยนเอาระบบกลับเข้าไปหาเขานะ ว่าคุณก็ต้อง follow ตามระบบของเรา เพราะว่าเราวางไว้แล้วคนที่เติบโตมันก็ต้องพร้อมจริง ๆ คือไม่ใช่เป็นลูกท่านหลานเธอ เป็นคนที่เราชอบหรือใช้อิทธิพลทางการเมืองในองค์กร ส่งขึ้นไปให้คนคนนี้เติบใหญ่ขึ้นไปทั้งๆที่ไม่ได้พร้อมในการทำงานเลยแม้แต่สักนิดเดียวนะฮะ ดังนั้นถ้าเราอยากให้ Career Path สำเร็จก็ลองเอาประเด็นนี้ไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ